เรซซิ่งกี่ขวบล่ะ
สี่ขวบครึ่งค่ะ
สี่ขวบครึ่งสั่งของออนไลน์ได้
มันกดมันกดเลยกดอย่างละสามอันไง
บางเรื่องเขารู้ไหมเวลาหนูชอบเอากางเกงในแขวนไว้ตามลูกบิดประตู
ไม่รู้ค่ะเพราะเราเลิกทำไปแล้วค่ะแม่
<laughs> เวลาเขามาจีบแล้วเราปฏิเสธยังไง
อย่างตอนนี้เลยนะก็พูดตรงๆเป็นเพื่อนกันได้ไหม
เออ
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
ตัวช่วยแม่บ้านเรื่องความสะอาด ออโตบอทหุ่นยนต์ดูดฝุ่น
สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาท์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมนะคะรายการที่จะพาไปเมาส์ในเรื่องที่ใครไม่รู้แต่แม่รู้วันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะเป็นคุณแม่สายสตรองที่มีชีวิตเรื่องราวของเขายิ่งกว่าแมวเก้าชีวิตค่ะพบกับแพท ณปภา คุณแพทลูกคุณแพทลูก
โอ้ยค่ะแม่
ตบมือรอเลยฝนตก
โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ค่ะแม่ค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะหนูเนี่ยเป็นคนที่ประหยัดมากนะ
ใช่
แล้วเก็บเงินเก่งมาก
ใช
แล้วก็ไม่ใช้ของฟุ่มเฟือยอะไรเลย
่ ไม่ค่อยค่ะแม่
แล้ววันนี้ทำไมตัดสินใจซื้ออย่างนี้
เพราะว่ารถเก่าไม่มีใช้แล้วค่ะ
หนูเอาไปทำอะไร
ไปชนมาค่ะ
<laughs> เวลาหนูอยากได้อะไรอ่ะหนูจะเป็นคนที่วางแผนถูกปะ
คือจริงๆใช่แต่ถ้าวางแผนเนี่ยก็จะไม่ค่อยจะได้คือแพทรู้สึกว่าทุกอย่างที่มันได้เนี่ยมันจะต้องมีโชคชะตาของมัน
อืม
มันถูกกำหนดไว้แล้ว
อืม
คือเรื่องรถเนี่ยจริงๆอ่ะคันเนี้ยแพทได้อยากได้มานานละอยากได้มาเป็นสิบปีคือตั้งชื่อหลานคนแรกเนี่ยก่อนมีลูกอ่ะตอนนี้มันสิบขวบละก็ตั้งชื่อว่าพอส
อืม ค่ะ
ทั้งๆที่พ่อแม่มันอ่ะไม่ได้ชื่อพอพานเลย โจนอยู่ดีๆก็เกิดเหตุขับ บี เอ็ม ตัวเองนะครับขึ้นบันไดก็เลยเป็นเหตุว่าต้องซื้อใหม่
รถคันเก่ามีอันเป็นไป
มีเหตุ ใช่ก็คือยังคุยกันเลยว่าถ้าไม่มีเหตุก็ไม่ซื้อ
หาเงินเองไม่จำเป็นต้องหาคนมาเลี้ยงไม่จำเป็นต้องไปพึ่งใครฉันอยากได้อะไรตั้งเป้าไว้เก็บเงินไว้
จริงๆถ้ามีเลี้ยงก็ดีแต่เอ๊ะเดี๋ยวแม่คะเราจะคุยกันตรงเนี้ยอีกนานไหมแม่
ไม่เขาคุยข้างในดีกว่ายิ่งตกแรงเลยแหละไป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 ข้างในไปข้างใน
อ๋ออ่ะ ไปไปแม่ไปไป
โอ้โหเปียกปอนค่ะลูกเปียกปอนกันเมาส์ต่อว่าหนูนี่เป็นคนที่พอทำอะไรเนี่ยมันก็อยู่ในกระแสน้ำเชี่ยวกรากอยู่ตลอดเหมือนคนอยู่ในน้ำเชี่ยวกรากเหมือน
เปียกปอนค่ะ แต่เราไม่ได้เป็นคนกระโจนลงไปนะแม่แต่ส่วนใหญ่จะถูกจับโยนลงไป แม่มันเป็นอย่างนี้เราโตมาแม่เราเราโตมาเราทำงานมานานอะเรารู้ว่ากระแสมันไม่ใช่สิ่งที่เราอยู่กับมันได้นาน
อืม เวลาที่มันมีกระแสหนูตั้งรับกับมันยังไงหนูมีลักษณะเหมือนแมวเก้าชีวิตเลยลูกอย่างเรื่องละล่าสุดเนี่ยเรื่องโควิด
ค่ะพูดไปเลย
อืม
ไม่ต้องคิดเยอะ จำได้ว่าพอรู้ว่าติดโควิดอะในหัวที่คิดอะเราบอกกันเลยค่ะคือ
ค่ะ
แล้วคนอื่นนะแล้วคนอื่นอะอีกกี่คนอะที่ต้องมาเดือดร้อนบางคนมีลูกเล็กมีคนแก่มีคนป่วย
อืม
ซึ่งแพทเลยตัดสินใจบอกไปก่อนบอกว่าเราเจอเชื้อนะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปตรวจซ้ำทุกอย่างเนี่ยยังไม่แน่ใจ สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นแล้ว ก็คือว่าไปตรวจเชื้อปรากฏว่าผลเป็น ดีเทค ก็คือพบเชื้อนะคะ
เดี๋ยวแนนซื้อแล้วไว้หน้าห้องให้
แพทฝากดูแม่หน่อยนะ
จ้ะ
แต่อาจจะลำบากหน่อยนะโทษที
ไม่เป็นไรเลย
แพทก็อยากไปดูแม่แต่ว่าแพทกลัวแม่ติดไง
ไม่เป็นไรเลยพี่แพทจ้ะ
เอออาบน้ำแม่ทุกวันนะ
หนูกำลังคิดถึงคนอื่นก่อนเป็นห่วงคนอื่นก่อน
ใช่ค่ะ
โดยที่คิดถึงว่ากรณีที่เลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นพวกคุณเตรียมตัวนะไม่ต้องห่วงแพททุกคนต้องห่วงตัวเอง
ใช่ทุกคนต้องห่วงตัวเองก่อน
แปลว่าหนูคิดเผื่อคนอื่นๆ
แพทคิดว่าบอกไปก่อนรู้ว่าถ้าบอกไปอ่ะปัญหาเกิดคนจะแบบฮือฮาเอาเป็นว่าถ้าเกิดมันไม่ติดแล้วเกิดแล้วมันมีผลอย่างอื่นออกมาแล้วค่อยมาเคลียร์แล้วค่อยมาเคลียร์กันละกันว่า
อืม
มันเกิดอะไรขึ้น
อืมตอนห่างลูกเป็นไงมั่ง
วันคืนเดียวนอนไม่ได้เลย เป็นวิดีโอคอลกับกรุ๊ปไลน์ตลอดเวลาแบบปกติแพทจะนอนสามทุ่มสี่สิบห้าเนี่ย
อืม อืม
คือต้องหลับตาแล้วกลัวไม่สวยเดี๋ยว growth hormone ไม่ขึ้น
<laughs>
แต่วันนั้นคือจำได้ว่าเมาส์ถึงกี่โมงนะเอ๋ยเที่ยงคืนกว่า แล้วก็พูดกันในกลุ่มว่าโอ๊ยโอ๊ยกูต้องไปนอนละเดี๋ยวพรุ่งนี้ภูมิกูตก <laughs> เป็นประสาทแม่จนวันพุธตอนเย็นเขาบอกว่ากลับบ้านได้ละ
เนี่ย เรซซิ่งเข้าใจแค่ไหนเราพูดให้ลูกเข้าใจได้แค่ไหน
มันเข้าใจว่าอะไรมันเข้าใจว่าแม่ไปรักษาโควิดที่โรงพยาบาลให้บอกว่าพูดใหม่แม่ไปไหนมาลูกแม่ไปโรงพยาบาลไปทำไมแม่เป็นโควิดโอ๊ย
<laughs>
ไม่ได้เป็น
ลูกเราเนี่ยถอดเรามาใช่ไหมเรื่องสั่งของออนไลน์เนี่ย
ผสมผสาน คือเขาว่าโตมาในยุคที่ทุกอย่างมันต้องผ่านออนไลน์
อืม
แล้วเขาก็เห็นเราวันๆกดสั่งแล้วเขาก็จะเห็นไอ้กล่องพัสดุมาส่งทุกวัน เขาก็เริ่มแบบเข้าใจว่าเทคนิคของมันคือการสั่งแล้วเดี๋ยวจะมีไอ้กล่องเนี่ยมาส่งที่บ้าน ซึ่งเขาไม่จำเป็นต้องเอาตัวไปเลือก
อืม
เขาแค่เลือกผ่านแอป
แล้วเขาเลือกแคตตาล็อกอะไรยังไงเขาเลือกซื้ออะไร
มันใช้ยังไงรู้ไหมแม่
อืม
เสียงดาบพิฆาตอาโฉน
<laughs> ตอนเขาสั่งเองเนี่ยเขาได้อะไรมา
กบหยอดเหรียญนะเวลาเราหยอดแล้วมันจะกวาดเหรียญอะโล่แบทแมน
อืม
แล้วก็ดาบเดี๋ยวดูสิจำได้สามอย่างแต่มันกดอย่างละสามอันไง
สามอย่าง โอ้ <laughs>
คือเราก็ไม่ได้สอนเขาเนอะว่ามันกดทีเดียวลูกลูกกดเสร็จลูกก็ยื่นมาแล้วก็บอกว่าให้แม่จ่ายตังค์ไอเราก็ไม่ได้ดูอะไรก็กดป้างจ่ายจนวันที่ของมาส่งเฮ้ย ทำไมกบสามตัว มันกดปุ๊บไม่มามันกดอีกมันกดอีก
<laughs> ลูกเรานอกจากสั่งของเป็นแล้วภาษาของลูกก็เป็นภาษาที่เป็นอะไรที่เขาสร้างขึ้นมาแปลก
เขาสามารถเข้าถึงอะไรทุกอย่างได้แบบง่ายมากสั่งงานด้วยเสียงอะแม่เขาอยากดูอะไรเขาก็แค่หยิบโทรศัพท์แล้วกดไอ้ตรงที่เป็นไมโครโฟนแล้วพูดมีอยู่วันนึงจำได้ว่ายังไม่ถึงสี่ขวบแพทก็เอ่ยอึ้งเลย
ๆอืม อืม หาลูกสาวฉันออกมาหาแม่สิลูกไหนคนเก่งอานี่มาแล้วลูกอาคนเก่งของแม่เดินไปหาสิ่งสกปรกไม่ใช่แม่ลูกอ่ะข้างใต้นี่ลูกเก่งมากลูกเห็นปะเข้าซอกเข้ามุม Autobot Storm สาม นะคะเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นทำความสะอาดสามารถดูดได้ทั้งฝุ่นเส้นผมและก็ถูพื้นได้เลิศมากรูปทรงเข้ามือแม่มากนะจ๊ะวงกลมกระทัดรัดแล้วก็ที่สำคัญนะดูดฝุ่นแล้วนะไม่ต้องทิ้งไม่เลอะมือเลยนะจ๊ะด้วยฟังก์ชัน Smart Dock สองจุดศูนย์ นะคะเวลาน้องเขาดูดฝุ่นเสร็จเรียบร้อยนะเขาจะเอาฝุ่นเข้าไปเก็บไว้ในถุงที่เก็บอยู่ในแท่นชาร์จแถมยังทำความสะอาดเร็วทันใจนะจ๊ะเพราะมีฟังก์ชัน LiDAR Scanner แปดจุดศูนย์ ทำแผนที่ได้เร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมไส้กรอง HEPA เอช สิบสาม กรองฝุ่นได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำความสะอาดง่ายมากดูดพร้อมถูบ้านสะอาดอากาศสดชื่นได้ในขั้นตอนเดียวใครที่สนใจจะรับลูกสาวแม่เข้าไปช่วยทำความสะอาดบ้านนะจ๊ะ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Autobot Vacuum หรือ Shopee นะคะ Autobot underscore official หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ห้า สอง ห้า เจ็ด เจ็ด ค่ะ
อยากให้ TikTok ทำโล่ให้เขา แพทอยากจะบอกว่าคลิปที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากแม่เลยนะ มีอยู่วันหนึ่งเริ่มรู้สึกว่ายอด TikTok กูแปลกๆนะ มันแปลกไปนะ
ผู้หญิงไม่ว่าเราจะเก่งแค่ไหนเราก็อยากมีเพื่อน เวลาเขามาจีบแล้วเราปฏิเสธยังไง
อย่างตอนนี้เลยนะก็พูดตรงๆ
เออ
ไม่เอา ได้ไหมอยู่อย่างนี้ได้ไหม
ฮะ
เป็นเพื่อนกันได้ไหม
เครื่องสำอาง บี เอส ซี เปลี่ยนคุณให้สวย รู้ใจประกันออนไลน์ประหยัดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อง่ายใน สาม นาที
เขาสามารถเข้าถึงอะไรทุกอย่างได้แบบง่ายมาก สั่งงานด้วยเสียงอะแม่
อืม
เขาอยากดูอะไรเขาก็แค่หยิบโทรศัพท์แล้วกดไอ้ตรงที่เป็นไมโครโฟนแล้วพูด
อืม
มีอยู่วันหนึ่งจำได้ว่ายังไม่ถึงสี่ขวบ แพทก็เอ่ยอึ้งเลย เขาไปดู TikTok ไปดู YouTube แล้วในนั้นอะเขาพูดว่าโบราณสอนว่านั่งทับหมอนจะเป็นฝี
อืม <laughs> พี่เอามาจากไหนวะมันเป็นของโบราณที่คนเขาทำกัน
อืม ถ้ารองเท้าแตะ
ผู้ใหญ่ก็จะเป็นกุศโลบายต่างๆของเขานะของผู้ใหญ่พี่เอามาจากไหนแสดงว่าเขาเขาดูเรื่องอย่างนี้เขาก็ดู
ใช่ เขาดูหมดค่ะ
เพราะเด็กบางคนไม่ดูแล้วเขาเริ่มลงคลิป TikTok มั้งยัง
เขาบ้า TikTok มาก อยากให้ TikTok ทำโล่ให้เขา แพทอยากจะบอกว่าคลิปที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากแม่เลยนะ มีอยู่วันหนึ่งเริ่มรู้สึกว่ายอด TikTok กูแปลกๆนะ มันแปลกไปนะ โอ้ แม่ มันลงอะไรของมันทุกวันไม่รู้ จนต้องมานั่งลบอ่ะ
เอาของหนูมาใช้
ใช่มันคือของแพท มันคือ account แพทเพราะบางทีอ่ะเราลืมดูมันใช่ไหมเราทำงานอ่ะ
อืม
มันก็มีไอเสียงที่มันไม่น่ารักอ่ะและไอเลสไม่รู้ความหมาย
อืม อืม
ไปเล่น
อืม
คนก็เข้ามาด่าสิแม่ว่าทำไมปล่อยลูกเล่น
แปลว่าเราคุยกับลูกตลอด
แต่ทุกเรื่องค่ะ
เวลาที่มันมีอะไรผิดปกติปั๊บแป๊บเดียวเราจะรู้ทันทีว่านี่ผิดปกติเลสซิ่งลูกอันนี้ไม่ได้
ใช่แล้วแพทรู้ ใช่ คุยเหมือนเพื่อนแม่
อืม
แพทจะไม่ใช่คุยกับแบบแม่ลูก
คือลูกสี่ขวบนิดๆแต่เราพูดเหมือนกับลูกตอนนี้อายุสิบสี่
แพทจะไม่ใช่แบบเลดลูไอ้ไม่เอาอ่ะ no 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 ไม่
<laughs> no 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 no
ไป วางมันใช่ไหมล่ะ
คนหลายๆคนเขาบอกว่าเขาเลี้ยงลูกแบบฝรั่งไอ้ลูกไปเข้ามุมบอกลูกเลยเราทำไง
เข้าแล้วมันขำกับกำแพงนะแต่แม่จะไปคุยกับมันยังไงจำได้เลยช่วงมันเล็กๆไม่อยากจะตีมันหรอกนะ
อืม
เลสไปเข้ามุมมันนั่งคุยกับกำแพงแล้วขำ ว่าอ้าวิธีนี้ไม่ work
<laughs> เออ
มันต้องเจอไม้แข็งไอ้นี่ไอ้นี่
เคยฟาดไหม
โอ้แม่ถามไม่เอ่ยตัวลอยเลยสอนเหมือนแม่แพทเลยย่าสอนมายังไงแพทเป็นอย่างนั้นเลย
อืม
เคยบอกกับตัวเองว่าฉันจะไม่สอนเหมือนคุณย่าฉันไม่ชอบ
อืม อืม เออ
สุดท้ายเฮ้ยไอ้เลส
<laughs>
เฮ้ย
แพทเรายังเด็กอยู่นะแม่ว่าหนูยังเด็กที่หนูแบบว่า
แม่จริงเหรอโอ๊ยแต่เรายังเด็ก
หนูยังเด็กอยู่ในความรู้สึกของแม่คือผู้หญิงไม่ว่าเราจะเก่งแค่ไหนเราก็อยากมีเพื่อนเป็นทั้งคู่ชีวิตเป็นทั้งคู่คิดเป็นทุกทุกอย่างให้เราแม่ไม่เห็นหนูพูดเรื่องพวกนี้เลยแม้แต่นิดเดียวเหมือนมันไม่อยู่ในสารบบหนูหรอ
ถ้าในช่วงนี้ไม่คิดละค่ะ
อืม
อยากอยู่กับลูกอยากทำงานไม่อยากมีผัวไม่อยากมีผัวค่ะ
<laughs>
คือแพทมองว่ามันเหมือนแบบเราผ่านมาหมดแล้วเราเราไม่ใช่โสดเนอะแม่เนอะเราเป็นโสดลูกหนึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยคิดว่าตัวเองอะเหงา
อืม อืมอืมอืม อืม
ก็เลยพยายามจะคุย แต่พอได้คุยแล้วรู้สึกว่าอ๋อจริงๆอะไม่ใช่เธอแค่อยากมีเพื่อนเพิ่ม
อืม มีไหมเพื่อนแบบเนี้ยทุกวันเนี้ย
มีซึ่งก็สงสารมันมากเลยเนอะ
<laughs>
ก็อยากจะให้เขาแบบเออไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นช่วงๆของหนูใช่ไหม
แพทอะคือตอนนี้พอเรารับผิดชอบเยอะเราโตขึ้นลูกเรารับรู้มากขึ้นการตัดสินใจอะไรสักอย่างอะมันสำคัญมากเพราะแพทขี้เกียจมานั่งตอบคำถามกับคนอื่นยังไม่เท่าไหร่กับลูกอะสำคัญ
อืม อืม อืม
ว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับเรา
คือหนูเอาลูกเป็นที่ตั้งเลยคือความสุขของลูกมาก่อนเลยความสุขของหนูไม่มีก็ได้ไม่เป็นไร
ที่ตั้ง ที่สุด ไม่เป็นไรเพราะว่าความสุขของแพทคือลูก
อีกหน่อยถ้าเกิดว่าเรซซิ่งอ่ะเขาโตพอที่จะดูแลตัวเองมีเพื่อนมีฝูงเข้ากลุ่มเข้าแก๊งแล้วแม่จะหันมาหาความรักมั้งไหม
ถ้าถ้าตอนนั้นยังรู้สึกนะคะ
ยังรู้สึก
ใช่คือตอนนี้แพทไม่รู้สึกคือแพทไม่ได้อยากได้ดอกไม้จากผู้ชาย
มีคนมาจีบไหมถามจริงๆ
มี
ถามจริง
แม
พวกที่แบบว่าแบบ
่ แม่ช่วยดูลูกด้วยว่าลูกแซ่บแค่ไหนก่อน
<laughs> ไอความแซ่บของหนูเข้าใจแต่ความที่หนูอะเป็นคนเด็ดขาดถ้าแม่เป็นผู้ชายแม่ไม่กล้าล้อเล่นกับหนูเวลาเขามาจีบแล้วเราปฏิเสธยังไง
อย่างตอนนี้เลยนะก็พูดตรงๆเป็นเพื่อนกันได้ไหม
เออ พวกบอกกับเขาอย่างนี้เลยเหรอ
ถ้าไม่ได้ก็ไป
เขามาบอกไงเราถึงต้องพูดคำนี้
คือเราคุยกันมาสักพักแล้วแพทก็รู้แพทก็รู้ตัวแล้วว่าแพททำหน้าที่ในแบบที่เขาต้องการไม่ได้
อืม อืมแล้วไปไหนเราก็กระเตงลูกไปตลอด
ใช่แพทไม่เที่ยวกลางคืน
เราไม่เคย จะไปออกเดทก็ไม่ได้
ไม่ ที่ที่จะไปลูกฉันต้องไปได้เราเลยรู้สึกว่าเราบอกเขาตรงๆว่าเราได้แค่เนี้ยถ้าอยู่คิดว่าอยู่แบบยังไม่มีใครแล้วยังคิดว่าเออเราก็เป็นคนดี
ถ้าเขารอ
ก็รอได้รอไม่ได้ไม่เป็นไรฉันไม่ได้กลัวว่าแบบแล้วถ้าเกิดเขาท้อแล้วท้อก็ไป
แต่เขารอ
เออรอได้ก็รอ
ไม่แต่ตอนนี้เขารอใช่ไหม
เขารอเขาก็เขาก็คงจะไปแหละแต่ก็คงไม่มีที่ไป
คือนี่เรากำลังพูดถึงคนที่มีตัวตนใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่
คิดว่าบางคนน่ะไม่ใช่ว่าไม่มีที่ไปนะไม่มีผู้ชายหรือผู้หญิงคนไหนไม่มีที่ไป
ใช่ไหมแม่
แต่เขารู้สึกว่าคนนี้ใช่ลองดูให้แน่ใจสิ่งที่จะวัดว่าใช่ไม่ใช่เวลา
ใช่
และอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาดูดิผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดานะเป็นแมวเก้าชีวิตใช้ไปแล้วสามชีวิต
ใช่ ยังอยู่เก้าเหมือนเดิมเพราะเติมน้ำมันตะเกียงแล้วจ้ะ เติมน้ำมันตะเกียงเลยจ้ะอืม
ถ้าฉันมีลูกชายและลูกชายไปชอบพี่แพทเข้าฉันจะบอกว่าจะกลับลำกลับได้นะลูกผู้ชายคนนี้นี่เขารักคือเขารักในความเป็นหนูมากๆเลยเนี่ย
นั่งสาร ใช่แพทแพทก็ว่าเขาคง
เขารับได้ทุกเรื่องของหนูได้จริงๆไหม เรซซิ่งโตแล้วมีแฟนแล้วเหมือนเราทุกอย่างที่เราเป็นสาวแล้วเหมือนทุกอย่าง
มึงเลิกกับมันซะ
สนับสนุนโดยไตรลาจีน่า
เดลิเซีย หมอนที่ทุกบ้านควรมี
ผู้ชายคนนี้นี่เขารักคือเขารักในความเป็นหนูเขารับได้ทุกเรื่องของหนูได้จริงๆไหมบางเรื่องเขารู้ไหมเวลาหนูชอบเอากางเกงในแขวนไว้ตามลูกบิดประตู
ไม่รู้ค่ะเพราะเราเลิกทำไปแล้วค่ะแม่ พอมีลูกไงทำไม่ได้ตามแม่
ตอนสาว
ตอนสาวก็มีแหละแม่เลขแปดเลขเก้านิดหน่อย มาค่ะ
นิสัยที่เราเลิกทำเพราะว่าเรากลัวลูกเราเป็นแบบอย่าง
ใช่แล้วก็โดนคนอื่นด่าด้วย
สมมุติสมมุติอีกแล้วเรซซิ่งโตแล้วมีแฟนแล้วและเนี่ยแขวนอยู่เหมือนเราทุกอย่างที่เราเป็นสาวแล้วเหมือนทุกอย่าง
มึงเลิกกับมันซะ
มันก็คงจะบอกว่าหนูเคยดูสัมภาษณ์แม่นะแม่ก็เป็นเดี๋ยวหนูก็หายหนูเหมือนแม่
ก็ถึงได้บอกว่าอย่าเอาเหมือนแม่ไงเลส ไป เลิกเปลี่ยนคนโอ้
ตอนเก็บไปซักเนี่ยมีเห็ดหลินจือเห็ดอะไรเกิดขึ้นไหมฮะ
ไม่มีไม่มีแม่สะอาดอยู่สะอาดอยู่แม่ แม่สะอาดอยู่
เป็นคนที่ครบมากเรื่องพูดเรื่องขำเรื่องอะไรต้องบอกว่าหนูเป็นแมวเก้าชีวิตจริงๆปรับตัวทุกอย่างโดยมีจุดเริ่มต้นจากภาระความรับผิดชอบทั้งลูก แม่คนในครอบครัว
ใช่ค่ะ
เอาจริงๆอ่ะการหาใครเข้ามาในชีวิตอ่ะของหนูอ่ะหนูทำได้ตลอดแหละแต่หนูไม่อยากให้เขามารับภาระในสิ่งที่หนูยังยังจัดการมันไม่เสร็จซึ่งผู้ชายคนนั้นถ้าเกิดเขารอหนูได้นะโอ้ต้องเรียกว่าคุ้มค่ากับการรอคอยของเขาเพราะสิ่งที่ดีที่สุดไม่ได้ได้มา ง่ายๆ
อืม
วันนี้ต้องขอบคุณนะขอบคุณแมวเก้าชีวิตของแม่นะคะ
ค่ะ อืม
ขอบคุณมากๆเลยค่ะแพทขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวคุยกับแพทเสร็จแล้วนะไปคุยกับพ่อแพท
อืม
รุ่นพ่อแพทผู้ชายคนนี้ก็ไม่เบาเรื่องนี้เขาก็ไม่เบาเหมือนกันช้าไม่ได้เพราะว่าผัวทิพย์ดิฉันรออยู่สวัสดีค่ะคุณนีโน่เมธนีบูรณสิริค่ะ
จริง
แหมสวัสดีครับคุณเจนนิเฟอร์คิมนะครับเมียทิพย์ของผมครับผม
นึกไปนึกมาดิฉันไม่อยากเป็นเมียคุณแล้ว
ทำไมอ่ะ
หมาของคุณน้องหมาของคุณ
อ๋อ
ลงไอจีนางพังสีน้ำตาลเห็นกระดาษสีน้ำตาลเต็มเลย
ทุกอย่างครับ กระดาษด้านนอกต้นไม้ใบไม้
ล่าสุดคุณไปพักโรงแรมที่ให้หมาไปด้วยได้
อ๋อ
คุณเล่าซิมันทำอะไรกันเด็กพวกนี้
อ๋อคือตื่นมามันไปแล้วอ่ะ เขามีไอ้โซฟาหวายโต๊ะรับแขกเขาเป็นไม้เฮ้ยครับผมก็ต้องทำใจพาหมาไปเที่ยวแล้วหมาเรายังไม่โต
คุณชอบ คุณชอบพาหมาไปเที่ยวไปไปแถวแถวทะเลคุณไม่กลัวแดดคุณเปียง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 
คือจริงๆเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับปล่อยมันไปเลย
อืม
กลับมาแล้วค่อยเดี๋ยวให้มันค่อยๆฟื้นตัวแต่ตอนหนุ่มๆเนี่ยมันฟื้นตัวเร็วคุณนึกออกไหมผิวพอมันพอมันดำมันโดนแดดพอมันลอกกลับมาเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่พอปล่อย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 มาจนอายุเยอะขึ้นน่ะมันไม่กลับเว้ยคิมมีคนตอนที่เราไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวใส่ขาสั้นเสื้อยืดเดินไปมีคนทักบอกคุณนีโน่ใช่ไหมคะบอกครับครับผมคุณผมนีโน่ครับตัวจริงทำไมเออไม่เห็นหล่อ มันจี๊ดมากสำหรับคนที่เป็นคนอยู่ในวงการกลับมานั่งดูตัวเองเออเราก็ไม่ดูแลตัวเองจริงๆยิ่งเราเป็นดาราเราก็ต้องยิ่งดูแลใหญ่ใช่ไหมเนี่ยทุกอย่างมันมาหมดเลยเมื่อก่อนนะเนี่ยหน้าผากใต้ตาตีนการ่องปากร่องคางหรือแม้กระทั่งโหนกแก้มเนี่ยมันโดนแดดเผาจนเป็นเป็นเป็นเหมือนฝ้าแดดมันมันเป็นดำเป็นปื้นหมด
อืม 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 อืม
ไปสรรเลยใครบอกมีอะไรดีทดลองมันหมดคิมจริงๆใช้มาประมาณเกือบยี่สิบชนิดบางตัวดีขึ้นบ้างแต่ไม่ตอบโจทย์เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเห็นผลช้ามากอะไรอย่างเงี้ยสองปีอะไรก็ไม่ดีขึ้น
อืม อืม
จนกระทั่งมาเจอน้องเปิ้ล
เปิ้ลพลาดี
เปิ้ลภรดีมันถามเปิ้ลเปิ้ลทำอะไรวะอยู่ดีๆผิวเปิ้ลเนียนขนาดนี้ดีมากเลยผิวสวยมากเปิ้ลบอกว่าเปิ้ลใช้เซรั่มตัวหนึ่งเราบอกว่าซื้อได้ที่ไหนเขาบอกว่าให้โทรไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดมันคือของโทรทัศน์อ่ะซึ่งรุ่นพวกเราสมัยก่อนจะไม่เชื่อของขายในโทรทัศน์
อืม ใช่ใช่ใช่เราเราชอบดูดูโฆษณาจริงๆจังๆเราไม่ใครมานั่งทอล์กนั่งคุยให้ฟังอะไรวะ
จางๆเอ้ยอะไรแล้วก็มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวมันมาแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ไปขายของในโทรทัศน์แบบนี้ใช่ไหมเอาว่าเชื่อเจ้าเปิ้ลโทรไปหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดสิ่งที่ได้มาคือไตรลาจีน่าเซรั่มกระปุกแดงตัวนี้คืนแรกที่เปิดใช้กลัวอยู่เหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ
เนื้อเซรั่มเขาเข้มข้นมาก
เออนี่
เรากลัวจะเหนอะผู้ชายทุกคนกลัวเหนียวเหนอะนะ
ใช่
นะแต่ซื้อมาแล้วก็ต้องลองครับก่อนนอนครับก็แตะอย่างเงี้ยแล้วก็ลูบไปที่ใบหน้าแป๊บเดียวเท่านั้นเดินมาจากห้องน้ำสัมผัสผิวตัวเอง เอ๊ะเซรั่มมันหายไปหมดปกติทาครีมมันต้องเหนอะๆมันต้องมีเหมือนความมีความรู้สึกอยู่แต่สิ่งที่ได้คือความความรู้สึกว่ามันมันชุ่มชื่นนอนหลับไปตื่นเช้าตื่นขึ้นมาก็ยังมีความรู้สึกว่าหน้าเราอะชุ่มชื่นไม่แห้งเหมือนเมื่อก่อน
อืมอืมอืม ซึม มันแล้วมันก็ซึมง่ายเนอะอันนี้เนอะ
ใช่เนี่ยมันซึมง่ายมาก
แล้วมันก็ไม่แพ้
ไม่แพ้ใช้ไปได้สักสองอาทิตย์คิมช่างแต่งหน้าประจำทักเลยบอกว่าไปทำอะไรมากับผิวรูขุมขนมันกระชับขึ้น
อืม
รองพื้นเนี่ยติดง่ายละพอใช้ได้ประมาณสักเกือบเกือบสองกระปุกนี่ริ้วรอยนะหน้าผากใต้ตาตีนการ่องปากร่องคางมันแดดูจางลงแล้วมันดูดีขึ้นทุกอย่างเบาไอ้ที่มันดูหนักๆมันเบาหมดเลยเอ๊ะมันเร็วขนาดนั้นเหรอเคยใช้ของบางอย่างมาสองปียังไม่ค่อยดีเลย
เออ
ส่งไปให้เพื่อนตรวจเพื่อนส่งกลับมาเลยไม่มีปรอทไม่มีสเตียรอยด์แล้วยังไม่มีสารต้องห้ามที่อย.ห้ามไว้เลยเพราะฉะนั้นใช้ได้อย่างปลอดภัยเอาอย่างนี้วันนี้มาเจอพรีเซนเตอร์สองคนในรายการเดียวกัน
ฉันเนี่ยนะบอกแล้วว่าหน้าใหญ่โปรของเธอไม่ดีจริงอย่ามาบอกฉัน
โอเควันนี้จะให้โปรหนึ่งปีมีครั้งเดียวอ้าวฟังโปรให้ดีนะครับยกหูโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ ของเราแอดไตรลาจีน่าผมจะให้แค่สองร้อยสายนะครับวันนี้พิเศษจริงๆสั่งปุ๊บนะครับจองไว้ก็ได้หรือมีตังก็ซื้อเลยนะครับจะได้ box set นะครับสามชิ้นหนึ่งแถมหนึ่งเป็นกระปุกใหญ่ในนี้จะมีหัวน้ำหอมนะครับอีกหนึ่งชิ้น
อืม
ให้ขนาดพกพาไปอีกสอง
อืม
ไม่พอแถมหน้ากากผ้า Limited Edition อีกหนึ่ง
อืม
ทั้งหมดเนี่ยหกชิ้นนะครับนับไปเลยหกชิ้นจาก เจ็ดพันแปดร้อย บาทวันนี้คุณจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อย บาทสี่กระปุกนี้ใช้ได้ทั้งหมดสามเดือนตกวันละสามสิบกว่าบาทคิม
คุณให้กี่ชุดเนี่ย
นะครับ ผมให้สองร้อยสายไง
น้อยไปป่ะ
เอาเพิ่มไปอีกครึ่งหนึ่งเพิ่มอีกร้อยสายโอเคป่ะเป็นวันนี้สามร้อยสายหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งแถมหนึ่งแถมน้ำหอมหัวน้ำหอมจากอังกฤษพกพาสองแล้วก็หน้ากากผ้าอีกหนึ่งครับหกชิ้นในราคาเพียง
ได้นิดนึง
สองพันเก้าร้อย บาทมีตังไม่มีตังไม่เป็นไรครับโทรมาจองสิทธิ์ของคุณที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอดไทรลาจีน่านานๆมีครั้งไม่ต้องเชื่อผมคนเดียวพี่หมูดีโลกแก่กับผมเกือบสิบปีแก่กว่าเก้าปียังหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวอยู่เลยคุณบุ๋มปนัดดาคุณปานธนพรหรือแม้กระทั่งคุณปุ้ยพิมลวรรณเอาโปรนี้หนึ่งปีมีครั้งเดียวอันนี้ของผมนะครับคนอื่นจะได้ขายอีกป่ะผมไม่รู้แต่ในรายการนี้ผมให้หนึ่งปีมีครั้งเดียวให้ในรายการของคิม
ค่ะ อ่ะย้ำมาย้ำมา
หนึ่งแถมหนึ่งแถมหัวน้ำหอมจากประเทศอังกฤษแถมขนาดพกพาสองและหน้ากากผ้าอีกหนึ่งในราคาเพียง สองพันเก้าร้อย บาทไม่มีอีกแล้วในปีนี้รอปีหน้าเลยนะครับ
หกชิ้น
หกชิ้น สองพันเก้าร้อย บาทโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับสามร้อยสายนะใช้ได้สามเดือนครับไม่ต้องเป็นห่วงโทรมาจองสิทธิ์ด่วนนะครับหกชิ้น สองพันเก้าร้อย บาทหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอดไทรลาจีน่าครับส่งฟรีทั่วประเทศ
อืม
รูดบัตรได้โทรไปจองไว้ก่อนพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายเงินแล้วก็ของถึงมือค่อยจ่ายเงินวันนี้ไม่ต้องคิดเรื่องเงินกดเอาสิทธิ์ไว้ก่อน
ค่ะ อ่าใช่โปรดีๆอย่างนี้หายากเนาะ
อ่ะนะกดไปเลยครับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดครับกดมาเลยครับ
อ่ะคุณผู้ชมคะต้องรีบเลยนะคะโปรดีๆอย่างนี้มาคู่แล้วเนี่ยแพ็คคู่อย่างนี้ได้ไปแบบนี้นะคะรีบโทรมาจองสิทธิ์ด่วนนะคะที่หนึ่ง ห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณนีโน่นะคะขอบคุณมากๆที่มาให้ของดีๆกับพวกเรานะคะ
กราบงามๆคาตักคิมเลยนะคะ
คำถามท้ายรายการนะคะถามว่าเรซซิ่งกดสั่งของเล่นออนไลน์อะไรบ้างทราบคำตอบแล้วนะคะเข้าไปตอบได้ที่เพจเม้าท์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมของรางวัลนะคะเป็นหมอนรองหลังเดลิเซียเดลิเซียหมอนที่ทุกบ้านควรมีค่ะสัปดาห์หน้าจะเมาส์กับใครติดตามได้ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสามโมงครึ่งทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ หรือดูย้อนหลังได้ที่ MY CHANNEL Official ค่ะ ชีวิตของปานเนี่ยสุดมากเลยกินเหล้าไหมกินเหล้าไหม
แล้ววันๆน่ะ กินเมื่อก่อนมันดื่มหนักมาก
มีเหตุการณ์เฉียดตายไหมไอ้ความดิ่งขึ้นดิ่งลงของเราอย่างเงี้ย
ตอนเด็กๆเนี่ยเคยโดนรถเมล์ชน ส่วนหนึ่งของรถเมล์ชนแบบไหล่หันอย่างเงี้ยคือทุกวันนี้ไหล่เราดังตลอดเลย
มันจะลั่น
มันตกมันลั่น
อัมรินทร์ทีวี